อัปเดตล่าสุดค่ำของวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณใกล้กับร่องมรสุม และมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ใกล้กับแนวชายฝั่ง จะมีฝนตกหนักบางแห่ง ภาพถ่ายดาวเทียมพบกลุ่มฝนตกหนักพื้นที่สีแดงในวันนี้ด้านหน้าของพายุ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือเตรียมรับมือ แนวโน้มสภาพอากาศจะเป็นเช่นไรติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง แจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาด คลิปดีๆ จากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศ กราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิป วันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง แลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ อัปเดตล่าสุดค่ำของวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณประเทศไทยเริ่มมีฝนกระจายตัวเพิ่มขึ้น ที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเกิดฝนตกหนักในช่วงค่ำวันนี้ ส่วนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ด้านหน้าของหย่อมความกดอากาศต่ำ ซึ่งยังปกคลุมอยู่ที่อ่าวตังเกียใกล้กับประเทศเวียดนามนั้นจะทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดแรง ประกอบกับลมฝ่ายตะวันออกได้นำพาความชื้นใกล้กับหย่อมความกดอากาศต่ำฝนจึงตกหนัก บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้มีฝนกระจายตัวปกคลุมเกือบทั้งภาค ส่วนภาคเหนือจะเป็นภาคเหนือฝั่งตะวันออกและภาคเหนือตอนล่าง ในวันที่ สิบแปด สิงหาคมยังมีฝนตกจากร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศไทย ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำนั้นจะเคลื่อนเข้ามาใกล้ด้วย ส่วนภาคใต้ ภาคตะวันออก รวมทั้งภาคกลาง มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ได้พัดเข้าปกคลุม จึงมีฝนฟ้าคะนองในระยะนี้ ให้เฝ้าระวังสภาวะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วย ใช้รถใช้ถนนอย่างระมัดระวังฝนตกถนนลื่น การทำงานกลางแจ้ง เตรียมเต็นท์ไว้ด้วยค่ะ เตรียมร่ม เตรียมเสื้อกันฝนไว้ด้วย พี่น้องเกษตรกร ควรหาแหล่งกักเก็บน้ำสำรองไว้ด้วยค่ะ ระยะนี้ฝนจะตกบางช่วง และบางช่วงจะมีฝนลดน้อยลง สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ปริมาณฝนยังคงเกิดขึ้นได้บางแห่งแต่เป็นฝนเล็กน้อย โดยเป็นฝนด้านหน้าเทือกเขาเป็นส่วนใหญ่ พื้นที่ใดมีความชื้นค่อนข้างมากใกล้กับแนวเทือกเขาจะมีฝนเพิ่มขึ้น ช่วงปลายเดือนสิงหาคม ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมเป็นต้นไปจนถึงประมาณวันที่ หนึ่ง กันยายน การกระจายตัวของฝนจะดีกว่าในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคม แต่ปริมาณฝนจะอยู่ในเกณฑ์ปานกลางจนถึงค่อนข้างหนัก ปรากฏการณ์ลานีญากำลังอ่อน จะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนสิงหาคมไปจนถึงประมาณเดือนธันวาคมหลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลง และในช่วงต้นเดือนมกราคมเป็นต้นไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ฝนอาจน้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่พื้นที่ใดมีฝนตกหนัก จะมีน้ำท่วมฉับพลันเนื่องจากป่าไม้ค่อนข้างน้อย น้ำจากเทือกเขามักจะท่วมขังบริเวณใกล้กับหน้าเทือกเขาค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ปริมาณฝนของแต่ละภาคมีดังต่อไปนี้ค่ะ บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ในจังหวัดพะเยา น่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทิศทางของลมค่อนข้างแปรปรวน พัดด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ในจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ ชัยภูมิ มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากจะตกในจังหวัดลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทิศทางของลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากจะตกในจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากจะตกในจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองเพียงร้อยละสามสิบของพื้นที่ ได้แก่จังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ตั้งแต่พังงาขึ้นมามีลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ สอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรตั้งแต่ภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปริมาณฝนจะตกบางพื้นที่ด้านรับลมมรสุมช่วงวันนี้ไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมมีแนวโน้มว่าปริมาณฝนอาจลดน้อยลงบ้างแต่บางพื้นที่ยังมีด้านรับลมมรสุมเกิดฝนตกในช่วงเช้าด้วยโดยเฉพาะภาคตะวันออกด้านรับลมมรสุมคือจันทบุรีและจังหวัดตราดระหว่าง สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังปานกลางโดยทะเลอันดามันตอนบนจะมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง เมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงเพียงหนึ่งเมตรส่วนบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองทั้งอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ยี่สิบเอ็ด ไปจนถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมปริมาณฝนอาจกลับมาตกหนักใหม่บางแห่งโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเป็นแนวร่องมรสุมกลับมาปกคลุมอีกครั้งเริ่มแรกจะมีร่องมรสุมปกคลุมกำลังอ่อนหลังจากนั้นร่องมรสุมจะมีกำลังแรงขึ้นช่วงปลายเดือนสิงหาคมจะมีฝนเพิ่มขึ้นต่อเนื่องโดยเน้นฝนตกช่วงบ่ายจนถึงค่ำ อัปเดตหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมที่อ่าวตังเกียด้านหน้าของหย่อมความกดอากาศต่ำจะทำให้เกิดฝนตกหนักบริเวณประเทศไทยช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางภาคตะวันออกด้านรับลมมรสุมจะมีฝนเกิดขึ้นค่ะส่วนภาคเหนือจะเป็นภาคเหนือตอนล่างพื้นที่ภาคเหนือที่คาดว่าจะมีฝนด้านหน้าของหย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนมาปกคลุมนั้นสปป.ลาวภาคเหนือและสปป.ลาวภาคกลางภาคใต้ฝนตกหนักมากประเทศไทยจะเป็นพื้นที่ถัดไปจากอิทธิพลของด้านหน้าของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุลูกเล็กๆค่ะบริเวณภาคเหนือจะมีฝนเกิดขึ้นที่ขุนยวมแม่เสรียงสบเมยเชียงใหม่อำเภออมก๋อยดอยเต่าอำเภอฮอดอำเภอจอมทองแม่แจ่มแม่วางจะมีฝนเกิดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะด้านทิศตะวันออกของภาคเหนือเป็นด้านรับลมจากหย่อมความกดอากาศต่ำวันนี้จะมีฝนเข้ามาปกคลุมที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออกตั้งแต่พะเยาเชียงรายน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยตากพิจิตรพิษณุโลกกำแพงเพชรและเพชรบูรณ์โดยบริเวณจังหวัดเชียงรายตอนบนจะมีฝนด้านฝั่งตะวันออกที่เชียงของพญาเม็งรายเวียงแก่นขุนตาลอำเภอเทิง ส่วนจังหวัดพะเยาจะมีฝนเกิดขึ้นบริเวณจังหวัดพะเยาเป็นฝนเล็กน้อยระยะเวลาสั้นๆที่ภูซางเชียงคำอำเภอปงและเชียงม่วนจังหวัดน่านจะมีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติทุ่งช้างเชียงกลางอำเภอปัวบ่อเกลือแม่จริมสันติสุขภูเพียงเวียงสานาน้อยและนาหมื่นจังหวัดอุตรดิตถ์จะมีฝนฝั่งตะวันออกได้แก่บ้านโคกฟากท่าน้ำปาดและท่าปลาจังหวัดพิษณุโลกวันนี้มีเมฆปกคลุมเกือบทุกอำเภอยกเว้นอำเภอชาติตระการอาจมีฝนบางแห่งส่วนอำเภออื่นๆจะเป็นฝนกระจายตัวเริ่มตั้งแต่นครไทยเนินมะปรางวังทองบางกระทุ่มบางระกำอำเภอเมืองพรหมพิรามและวัดโบสถ์ จังหวัดพิจิตรตอนบนจะมีเมฆเข้ามาปกคลุมที่อำเภอสากเหล็กอำเภอเมืองวชิระบารมีสามงาม จังหวัดเพชรบูรณ์จะมีฝนตอนบนใกล้กับภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านหน้าของพายุค่ะ คืออำเภอหล่มเก่าน้ำหนาว หล่มสัก เขาค้อ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ วันนี้จะมีฝนฉ่ำกันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ด้านฝั่งตะวันออกของกำแพงเพชรจะมีฝนได้เล็กน้อยคือลานกระบือไทรงามไทรทองวัฒนา จังหวัดตาก อำเภออุ้มผางพบพระ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นพื้นที่ที่ใกล้กับหย่อมความกดอากาศต่ำวันนี้มีเมฆเข้ามาปกคลุมอาจมีฝนโปรยตกหนักสลับเบาในจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ฝนจะตกกระจายตัวปกคลุมเกือบทุกอำเภอ ส่วนขอนแก่นจะเป็นฝนเล็กน้อยบริเวณตอนบนของขอนแก่น ได้แก่อำเภอภูผาม่าน สีชมพู ชุมแพ หนองนาคำ เวียงเก่า ภูเวียง หนองเรือ อุบลรัตน์ อำเภอเมือง เขาสวนกวาง น้ำพอง ซำสูง และกระนวนจะเป็นฝนเล็กน้อยส่วนตอนล่าง จะเป็นฝนกระจายตัวและตกหนักบางแห่ง เช่นที่อำเภอบ้านฝาง พระยืน มัญจาคีรี บ้านแฮด อาจมีฝนตกหนัก จนถึงอำเภอบ้านไผ่ โนนศิลา เปือยน้อย และหนองสองห้อง ส่วนฝั่งตะวันตก แวงน้อย แวงใหญ่ โคกโพชัย และชนบทนั้นฝนน้อยค่ะ จังหวัดชัยภูมิตอนบน มีฝนตกหนักบางแห่ง เช่น อำเภอเกษตรสมบูรณ์ แก้งคร้อ ภูเขียว บ้านแท่น คอนสาร หนองบัวแดง ส่วนบำเหน็จนรงค์ บ้านเข้า เนินสง่าจัตุรัส เป็นฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดนครราชสีมาตอนบน มีฝนตกหนัก เช่นที่อำเภอเชียงยืน ลำทะเมนชัย ชุมพวง ประทาย บัวลาย สีดา โนนแดง ส่วนอำเภออื่นๆจะเป็นฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์ตอนบน บ้านใหม่ชัยพจน์ นาโพพุทธไทยสงฆ์ ฝนจะตกหนัก ส่วนตอนล่าง ตั้งแต่อำเภอสตึก บ้านด่าน ห้วยราช กระสัง พระพลาชัย ประโคนชัย บ้านกรวด เฉลิมพระเกียรติ อำเภอเมืองนางรอง เป็นฝนเล็กน้อย สุรินทร์ มีฝนตกตั้งแต่ชุมพลบุรี จนถึงอำเภอเมืองสุรินทร์ ฝนตกหนักมากที่สุดจะอยู่ที่สำโรงทาบ โนนนารายณ์ ส่วนอำเภออื่นๆเป็นฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดศรีสะเกษ ร้อยเอ็ด ยะโสธร มีฝนตกหนักบางแห่ง อุบลราชธานีมีฝนตกหนัก ส่วนมหาสารคามฝนตกมากที่สุด คืออำเภอพยัคฆภูมิพิสัย ยางศรีสุราษฎร์ นาเชือก นาดูน วาปีปทุมค่ะ ส่วนอำเภออื่นๆจะเป็นฝนเล็กน้อย ร้อยเอ็ดตอนล่าง ปทุมรัฐ เกษตรวิสัย สุวรรณภูมิ หนองฮีโพนทราย พนมไพร เมืองสวง จตุรพักษ์พิมาน มีโอกาสเกิดฝนตกหนัก ส่วนอำเภออื่นๆฝนน้อย กาฬสินธุ์ฝนเล็กน้อย สกลนครฝนตกหนักใกล้กับจังหวัดบึงกาฬค่ะ และหนองคาย อุดรธานีฝั่งตะวันออกมีฝนตกหนัก ส่วนนครพนมฝนตกหนักที่บ้านแพงและนาทม อำนาจเจริญฝนตกหนักอยู่ที่พนาค่ะ ส่วนอำเภออื่นๆเป็นฝนเล็กน้อยยะโสธรฝนตกหนักมากที่สุดจะอยู่ที่ค้อวังและมหาชนะชัย จังหวัดอุบลราชธานีฝนตกหนักจะอยู่ที่เขื่องในม่วงสามสิบเหล่าเสือโก้กดอนมดแดง อำเภอเมืองตาลสุมและตระการพืชผล ฝนตกหนักตอนล่างของจังหวัดอุบลราชธานีอาจเกิดฝนฟ้าคะนองมากที่สุดใกล้กับแนวชายแดน ได้แก่น้ำขุ่น น้ำยืน นาจรวย บุญทริก จังหวัดศรีสะเกษฝนตกหนักมากที่สุดจะอยู่ที่กันทรลักษ์ ขุนหาร เบญจรักษ์ ศรีรัตนะ และโนนคูน ส่วนอำเภออื่นๆจะเป็นฝนเล็กน้อย จังหวัดสุรินทร์จะมีฝนได้บางๆเบาๆค่ะ ส่วนใหญ่จะอยู่ฝั่งตะวันออกของสุรินทร์มากที่สุด ส่วนภาคกลางกลุ่มเมฆฝนที่ปกคลุมในวันนี้จะอยู่ตอนล่างของภาคกลางเป็นส่วนใหญ่ใกล้กับแนวชายฝั่ง จังหวัดราชบุรีฝนตกหนักเกือบทุกอำเภอเลยค่ะ โดยฝนตกหนักมากที่สุดเป็นพื้นที่สีแดงเริ่มตั้งแต่โพธารามจอมบึงสวนผึ้ง บ้านคาอำเภอเมือง อำเภอปากท่อ บางแพ ดำเนินสะดวก ส่วนสมุทรสาครสมุทรสงครามนครปฐมกรุงเทพมหานครสมุทรปราการนนทบุรี ฝนตกปล่อยและตกหนักสลับเบาด้วยค่ะ กาญจนบุรีด่านมะขามเตี้ยท่าม่วงท่ามะกามีฝนเล็กน้อย ภาคตะวันออก จังหวัดฉะเชิงเทรามีเมฆฝนเข้าปกคลุมกันเล็กน้อยค่ะ ได้แก่อำเภอบางน้ำเปรี้ยว ราชสาร คลองเขื่อน อำเภอเมือง บ้านโพบางปะกง บางคล้า ปราจีนบุรีตอนล่าง อำเภอบ้านสร้างศรีมโหสถศรีมหาโพธิ์จะมีฝนค่ะ จังหวัดระยอง ใกล้กับแนวชายฝั่ง อำเภอเมืองระยอง อำเภอแกลง อำเภอบ้านค่าย จะมีฝนเล็กน้อย ส่วนจันทบุรี อำเภอนายายอาม แก่งหางแมว โป่งน้ำร้อน วันนี้จะมีฝนเกิดขึ้น ส่วนอำเภออื่นๆ ท้องฟ้าโปร่งค่ะ ภาคใต้ พื้นที่ที่คาดว่าจะมีฝนใกล้กับราชบุรีคือเพชรบุรีค่ะ หนองหญ้าปล้องแก่งกระจาน ชะอำ จะมีฝนตกหนัก ส่วนอำเภออื่นๆจะเป็นฝนเล็กน้อยค่ะ ภาคใต้ตอนล่างมีฝนได้เล็กน้อยที่อำเภอทุ่งใหญ่ นครศรีธรรมราช นาบอน ฉวาง ลานสกา พรหมคีรี ถ้ำพรรณรา และจังหวัดตรังจะมีฝนเล็กน้อยที่ย่านตาขาวปะเหรียญ ส่วนจังหวัดพัทลุงจะมีฝนเล็กน้อยที่บางแก้ว สงขลา อำเภอเมืองสงขลา ควนเนียง หาดใหญ่ รัตภูมิ บางกล่ำ สะเดา จังหวัดสตูล ควนโดน อำเภอเมืองสตูล ท่าแพ ส่วนภาคใต้ตอนล่าง ปัตตานี ยะลา นราธิวาส วันนี้ท้องฟ้าโปร่งค่ะ ฝนส่วนใหญ่จากภาพถ่ายดาวเทียมจะพบกลุ่มฝนตกกระจายตัวที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมากที่สุด และพื้นที่ถัดไปพื้นที่สีแดงคือภาคกลางใกล้กับแนวชายฝั่ง ส่วนฝนสะสมจากโมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ค่ำคืนวันนี้ฝนค่อนข้างน้อยค่ะ ปริมาณฝนจะลดลงในช่วงเช้าของวันที่ สิบเก้า ช่วง ห้านาฬิกาอาจมีกลุ่มฝนได้เล็กน้อยที่ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา นครนายก สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคตะวันออกค่ะ ช่วงเช้าเช้ามีเพียงภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนคือบึงกาฬ หนองคาย อุดรธานี สกลนคร และนครพนม จะมีฝนเล็กน้อย หย่อมความกดอากาศต่ำ พรุ่งนี้ สิบเก้า สิงหาคม จะเคลื่อนขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามตอนบนใกล้กับประเทศจีนตอนใต้ เมื่อพายุหรือหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนขึ้นฝั่งมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ในวันที่ สิบเก้า จะพัดอ่อนกำลังลง พื้นที่ใดมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดอ่อนกำลังใกล้กับแนวชายฝั่งใกล้กับทะเลจะมีฝนเพิ่มขึ้นและด้านฝั่งตะวันตกของประเทศไทยคือภาคเหนือฝั่งตะวันตกภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างฝนจะเพิ่มขึ้นและตกหนักบางแห่งวันพรุ่งนี้ช่วงบ่ายภาคเหนือจะมีฝนเกิดขึ้นที่ลำพูนอำเภอลี้จังหวัดเชียงใหม่อำเภออมก๋อยจังหวัดตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ฝนจะเพิ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงเช้าของวันที่ สิบเก้า ฝนตกตอนบนเข้าสู่ช่วงบ่ายมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมได้แก่จังหวัดเลยอุดรธานีหนองคายชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีบริเวณดังกล่าวจะมีฝนตั้งแต่ประมาณ สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปเป็นฝนเล็กน้อยตกระยะเวลาค่อนข้างสั้นค่ะ ภาคกลางค่ำคืนวันนี้ประมาณ สิบเก้านาฬิกาจะมีฝนเข้าปกคลุมในจังหวัดนครสวรรค์อำเภอหนองบัวอำเภอเมืองอำเภอชุมแสงไผ่สาลีพยุหคีรีโกรกพระส่วนจังหวัดลพบุรีจะมีฝนเกิดขึ้นและตกหนักบางแห่งที่ท่าหลวงโคกสำโรงลำนารายจังหวัดสระบุรีวังม่วงมวกเหล็กอำเภอเมืองสระบุรีวิหารแดงจังหวัดลพบุรีอำเภอเมืองลพบุรีท่าวุ้งบ้านหมี่โคกสำโรงตอนล่างจะมีฝนตกเล็กน้อยค่ะส่วนภาคกลางใกล้กับแนวชายฝั่งค่ำคืนจะมีฝนน้อยลง วันพรุ่งนี้วันที่ สิบเก้า สิงหาคมบริเวณภาคกลางจะมีฝนด้านหน้าเทือกเขาได้เล็กน้อยนครสวรรค์อำเภอแม่วงแม่เปิลชุมตาบงอำเภอบรรพตพิสัยก้าวเลี้ยวจังหวัดอุทัยธานีอำเภอหนองฉางอำเภอเมืองอุทัยธานีหนองขาอย่างลานสักบ้านไร่ทับทันสว่างอารมณ์จะมีฝนตกหนักช่วง สิบห้านาฬิกาค่ะส่วนใกล้กับแนวชายฝั่งพระนครศรีอยุธยาสระบุรีอ่างทองจะมีฝนตกหนักประมาณ สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาของวันที่ สิบเก้า ฝนตกระยะเวลาสั้นๆค่ะ ภาคตะวันออกค่ำคืนวันนี้ สิบเก้านาฬิกาจังหวัดระยองจันทบุรีและตราดจะมีฝนได้เล็กน้อยค่ะใกล้กับแนวชายฝั่งอำเภอขลุงท่าใหม่อำเภอเมืองจันทบุรีแหลมสิงห์อำเภอเขาสมิงอำเภอเมืองตราดแหลมงอบเกาะช้างคลองใหญ่เกาะกูดจะมีฝนเล็กน้อยค่ะวันพรุ่งนี้วันที่ สิบเก้า สิงหาคมภาคตะวันออกจะมีฝนตกที่สระแก้วปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีและระยองค่ะขอให้พี่น้องทุกท่านเตรียมรับมือสำหรับภาคตะวันออกภาคกลางฝนจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ด้วยช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำค่ะ ภาคใต้ค่ำคืนวันนี้ปริมาณฝนค่อนข้างน้อยมีฝนบางเบาเท่านั้นในจังหวัดยะลานราธิวาส จังหวัดอื่นๆมวลอากาศเย็นจากซีกโลกใต้แผ่ขึ้นมาปกคลุมที่ภาคใต้ตอนล่างจึงทำให้ปริมาณฝนลดลงเนื่องจากอากาศจมตัวการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนจะน้อยวันที่ สิบเก้า ภาคใต้ฝนลดลงค่ะ เข้าสู่วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ปริมาณฝนในบริเวณประเทศไทยช่วงบ่ายจนถึงค่ำจะเหลือฝนได้เพียงบางเบา แทบจะไม่ตกกันเลยค่ะ โดยมีฝนเกิดขึ้นในช่วงดึกที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านรับลมมรสุม เป็นฝนเล็กน้อย ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม เกณฑ์ของฝนยังอยู่ในเกณฑ์ของฝนเล็กน้อยค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง ช่วงประมาณ สิบหก นาฬิกา เริ่มมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำในมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ จะทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดแรงอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสอง อาจเกิดฝนตกหนักที่ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบนค่ะ เตรียมรับมือกันด้วยฝนรอบใหม่ฝนหยุดเพียงแค่ สองถึงสาม วันหลังจากนั้นปริมาณฝนจะกลับมาตกหนักในช่วงเย็นจนถึงค่ำเกือบทุกวัน ขอให้ทุกท่านเตรียมรับมือหย่อมความกดอากาศต่ำลูกใหม่ จะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามช่วงประมาณวันที่ สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ประเทศไทยอาจได้รับผลกระทบจากหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การก่อตัวของพายุจะเริ่มบ่อยมากยิ่งขึ้นในช่วงกลางฤดูฝน ช่วงฝนชุก เพราะความชื้นค่อนข้างมาก พี่น้องบริเวณตอนบนเตรียมแหล่งกักเก็บน้ำไว้ใช้ด้วยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ